สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 โดยเป็นการนำเสนอแนวความคิดนะคะของคณะนักศึกษา วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 64 เพื่อเป็นอีกพลังในการช่วยชาติเรานะคะ และวันนี้ดิฉันชยานันท์ เตียตการชัย ขอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะคะ จากศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธรา ท่านเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ขอพวกเราต้อนรับศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธราสู่รายการคิดเพื่อชาตินะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันเนี่ยนะคะต้องขออนุญาตให้อาจารย์นะคะ ช่วยถอดรหัสของชื่อหัวข้อประเด็นเราในวันนี้นะคะว่าการวิจัยทางการแพทย์จะช่วยอย่างไรกับความมั่นคงทางด้านสุขภาพของคนไทยนะคะ
ครับ จริงๆการวิจัยทางการแพทย์เนี่ยมันเป็น เรื่องวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งเราจะเห็นว่าในปีปีหนึ่งเนี่ย ประเทศเราเนี่ยจะต้องเสียสตังค์ ในการซื้อยาจากต่างประเทศ ปีหนึ่งร่วม 200,000 ล้าน ขณะเดียวกันถ้าเราไปดูพวกเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งหลายเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เงินอีกประมาณ 200,000 ล้าน
200,000 ล้าน
สำหรับซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพราะฉะนั้นในปีปีหนึ่งเนี่ยประเทศเนี่ยจะต้องเสียเงินประมาณ 400,000 ล้าน ขณะเดียวกันเมื่อเกิด ภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์เกิดขึ้นอย่างเกิดโรคระบาดใหญ่ อย่างโควิด -19 เนี่ย
ล่าสุดเลยค่ะ
ก็เป็นลักษณะที่เห็นได้ชัดว่า ทำให้ มีปัญหาเยอะมาก เพราะว่าในขณะที่ทุกแห่งขาดวัคซีนขาดยา ประเทศเจ้าของเองเนี่ยก็จะไม่ยอมส่งออก เพราะฉะนั้นความมั่นคงของประเทศเมื่อเกิดโรคระบาดใหญ่ขึ้นมา หรือเกิดการตัดยาที่ส่งออกมาจากประเทศเขาเนี่ย ทางประเทศเราก็จะเดือดร้อน
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนและก็สดๆเลยนะคะอาจารย์
ครับ เพราะฉะนั้นศักยภาพในการดูแลรักษาพยาบาล แล้วก็การพัฒนายาขึ้นมาในประเทศเอง รวมไปถึงการที่พยายามที่เราจะต้องมีการสร้าง เครื่องมือแพทย์ขึ้นมาในประเทศเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ครับ
อาจารย์บอกว่าเราสูญเสียดุลทางการค้าเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย200,000หรือ400,000ล้านนะคะ
มันไม่ใช่เสียดุลเป็นเงินที่เราจะต้องจ่ายออกไป
จ่ายเงินที่เราต้อง import เข้ามานำเข้าเข้ามาอาจารย์คะประทานโทษค่ะเราส่งออกข้าวปีหนึ่งได้แค่170,000เองนะคะ170,000 ล้านบาทแต่เราต้องนำเข้าเยอะขนาดนั้นนี่
ครับ ครับ ครับ
เทียบกันไม่ได้เลยจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ฟังดูอย่างนี้แล้วเนี่ย ท่านผู้ชมคะ การวิจัยทางการแพทย์เนี่ยไม่ใช่แค่ความมั่นคงทางด้านสุขภาพแล้วล่ะค่ะอันนี้มันจะโยงไปถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับแน่นอนฮะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญ ถึงได้มีนโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญออกมา เรียกว่านโยบาย BCG
โอ้ BCG
BCG เนี่ยก็จริงๆเป็นนโยบายของรัฐบาลท่านประยุทธ์เนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยท่านรัฐมนตรีสุวิทย์เมสินทรีย์ท่านรัฐมนตรี ปิยะสกลซึ่งดูแลกระทรวงสาธารณสุข
โอ้
แล้วก็ท่านรัฐมนตรีอุดมคชินทร
ตั้งแต่7ปีมาแล้วนะคะอาจารย์ 5-7 ปี
ใช่ครับแล้วก็ แนวคิดของ BCG เนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันมีเรื่องของ Bioeconomy
B ตัวแรกค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับทางด้านชีววิทยาศาสตร์ แล้วก็ชีวการแพทย์ ส่วน Green Economy เนี่ยก็เป็นแนวคิดที่จะทำให้เกิดความยั่งยืน ทำให้ไม่มีการทำลายสภาพแวดล้อม
อืม
แล้วก็ทำให้ พูดง่ายๆว่าประเทศเนี่ยมีความปลอดภัยจากมลภาวะต่างๆ ส่วน Circular Economy เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ของการที่เอา สารต่างๆเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ เพื่อที่ใช่มีการหมุนเวียนแล้วก็ทำให้
หมุนเวียน ค่ะ
เกิดการทำลายสภาพแวดล้อมน้อยที่สุด ถ้าเราดูสไลด์ต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่า ตัว BCG เนี่ยหรือว่าตัว Bio Economy แล้วก็ Circular Economy Green Economy เนี่ย มันในที่สุดเนี่ยจะทำให้เกิด Food Security แล้วก็เกิด Health Security กับ Energy Security แล้วก็นำมาสู่ Sustainable Development Goal คืออันนี้จะเป็น โปรเจกต์ BCG ซึ่งมีอยู่หลายด้านด้วยกัน
ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้เรามาโฟกัสลงทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ 7 ด้านด้วยกันในสไลด์ถัดไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าในทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ย มันจะมีตั้งแต่ Gene and Cell Therapy
อืม
วัคซีนกับ Biosimilar Biosimilar นี่หมายถึงยา
ค่ะ
ที่เป็น complex หน่อยมีโมเลกุลที่ซับซ้อน
ซับซ้อน
แล้วก็เรื่องของเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ medical equipment ทั้งหลาย กับเรื่องของ genomic data ของคนไทยเรา เพื่อที่ทำให้เกิด personalized medicine แล้วก็เรื่องของสมุนไพร
อืม
รวมไปถึงเราเนี่ยอาจจะมีศักยภาพสูงนะในการทำ cosmetic products ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเชื่อมกับสมุนไพร อย่างการที่คนไปใส่กัญชาในสมุนไพรอะไรต่างๆ เข้าไปในเวชสำอาง
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ ทางด้าน การขาย เรื่อง cosmetic ขึ้นมา แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง telemedicine
อืม
ซึ่งในยุคนี้จะเป็นยุคที่ เราจะต้อง มาโฟกัสลงตรงการที่ decentralized medicine แทนที่จะให้ทุกอย่างไปเข้าสู่โรงพยาบาลหมดเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมี treat from anywhere
ที่ไหนก็ได
เหมือนกับคน้ที่ work from anywhere นะฮะ
ค่ะ เหมือนกับเรา work from home ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้ก็คือตรวจแล้วก็รักษาทาง ที่ไหนก็ได้
ใช่ครับแล้วก็ในที่สุดก็จะมาสู่เรื่องของ
ค่ะ
clinical research ซึ่งจะเป็นตัวที่ผลักดันทำให้ทั้งยาใหม่สมุนไพร biosimilar รวมไปถึง พวกวัคซีนที่เราผลิตขึ้นมาเองในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ได้ ก็จะต้องอาศัย
อืม
clinical research อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
7 ด้านที่ใน BCG เนี่ย เน้นมาทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะ
อาจารย์คะอยากจะขออนุญาตอาจารย์ช่วยซูมเข้าไปทีละด้านเลยได้ไหมคะเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราคนไทยจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วเป็นอะไรที่ขอโทษต้องบอกว่าระดับโลกนะคะเราไม่แพ้ใครเลยจริงๆนะคะแต่เพื่อให้พวกเราเกิดองค์ความรู้นะคะและไปด้วยกันนะคะอยากจะขออนุญาตอาจารย์ปิยมิตรช่วยเล่าให้เราฟังทีละก้อนทีละก้อนเลยดีไหมคะอาจารย์คะ
ได้ครับผมอาจจะเล่าเรื่อง Gene and Cell Therapy ก่อน
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเรารู้จักแต่การใช้ยารักษาโรค
อือฮึ
ปัจจุบันเนี่ยมันมีการตัดต่อยีน แล้วก็มีการเอาเซลล์เนี่ยมาใช้เป็นยา เราเรียกว่าเป็น living drugs หรือว่ายาเหมือนกัน แต่เป็นยาเป็นเซลล์ที่มีชีวิต
อืม
การตัดต่อยีนเนี่ยยัง มันมีโรคหลายโรคที่ปัจจุบันตัดต่อยีนได้สำเร็จ แต่โรคหนึ่งที่เป็นมากในคนไทยที่เรียกโรคทาลัสซีเมียเนี่ย
เดี๋ยวนะอาจารย์กำลังจะบอกว่าคนไทย รักษาด้วยจีนเอง
ได้แล้วฮะก็คือเอาสเต็มเซลล์ของคนที่เป็นโรคอย่างทาลัสซีเมียซึ่งเป็นโรคเลือด มีการสร้างเม็ดเลือดที่ผิดปกติเนี่ยออกมาตัดต่อยีน พอตัดต่อยีนสำเร็จเนี่ยก็ใส่สเต็มเซลล์ ตัวเดิมของเขาเนี่ยแต่ตัดต่อยีนแล้วเนี่ยกลับเข้าไปในไขกระดูก
คือเอาจีนเรามาทำการอะไรสักอย่าง therapy สักอย่างหนึ่ง อะไรที่ไม่ดีออกไปซะเหลือดีๆไว้แล้วก็กลับเข้าไป
ใช่ ฮะก็คือส่วน DNA ที่มันผิดปกติ ที่ทำให้เป็นโรคเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็แก้ที่ตำแหน่งนั้นแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในไขกระดูกก็จะเป็นการตัดต่อยีนในการรักษาทาลัสซีเมีย แล้วก็ เช่นเดียวกันเราอาจจะเอาเซลล์ที่เขาเรียกว่า เม็ดเลือดขาวในร่างกายเราเนี่ย ให้มาตัดต่อยีนแล้วก็ให้มันมีความสามารถในการฆ่าเซลล์มะเร็ง ยกตัวอย่างเช่นคนเป็น lymphocytic leukemia คือเป็นลิวคีเมียชนิดหนึ่ง เราก็เอาเม็ดเลือดขาวในตัวของคนไข้เนี่ยมาตัดต่อยีน ทำให้ เซลล์เม็ดเลือดขาวเขาเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปแล้วฆ่าเซลล์มะเร็ง
อ๋อคืออาศัยอันแบบวิธีการกลไกในร่างกาย
ใช่
ศึกษาด้านนี้แล้วก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์
ใช่
อย่างที่อาจารย์กำลังทำอยู่นี้อาจารย์คะเซอร์ไพรส์มากและเป็นอะไรที่ Amazing จริงๆนะคะว่าประเทศไทยเรา
ฮะ
ทำเองอ่ะ
ครับครับก็อันนี้ก็เป็นนักวิจัยที่ นำโดยอาจารย์สุรเดชหงอิงเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นนักเรียนวปอรุ่นที่แล้วมั้งฮะ
โอ้ แต่ละชื่นชม
ฮะก็อันนี้ก็จะทำให้ เมื่อมีความสำเร็จในเชิงการวิจัยเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำยังไงให้คนได้ใช้ คือไม่ใช่สำเร็จแล้วอยู่ในห้องทดลองเฉยๆ
อันนี้
ก็มีการ spin off ออกไปเป็นบริษัท
อ่า
ที่จะจัดตั้งขึ้นอย่างเช่นบริษัทนี้ชื่อ Genetic Bio นะฮะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นแล้วก็ทำให้ สร้าง plantation สำหรับที่จะผลิต เซลล์เม็ดเลือดขาวนะฮะ
บริษัทนี้อยู่ที่ไหนคะอาจารย์
บริษัทนี้ plantation เขาเนี่ยจะไปอยู่ที่ Science Park ที่รังสิตนะฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเห็นว่า บริษัทที่เข้ามาร่วมกันจัดตั้งเนี่ยไม่ได้เป็นบริษัททางที่ผลิตยามาก่อนนะ อย่างเช่นเป็นพลังงานบริสุทธิ์อย่างเช่นเป็นไทยฟู้ดกรุ๊ป
อ๋อ
ซึ่ง ขายอาหารแช่แข็ง
ค่ะค่ะ
ก็มาลงทุนอันนี้ก็เป็นบริษัทจัดตั้งที่ลงทุนไปถึง280ล้าน
อาจารย์คะคือถ้าคนอื่นมองนะคะว่าอันนี้ก็คือหนึ่งสตาร์ทอัพ
ใช่ฮะเป็นสตาร์ทอัพ
เราก็คือบริษัทสตาร์ทอัพ
ครับ
ที่ร่วมทุนกันมี VC
ฮะ
ใช่ไหมคะมีไหนมีผู้ใหญ่ใจดีมาร่วมกัน
ครับ ครับอย่าง
บางคนก็เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้บางคนก็มา
ใช่
chip in อย่างนี้
คืออย่าง VC อันเนี้ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็งส่งออก กับพลังงานเข้ามาร่วมกัน
พลังงานบริสุทธิ์ใช่ไหมคะเจ้านั้น
แล้วก็มีทางภาครัฐอย่างสวทช.ก็ถือหุ้นร่วมอยู่ด้วย
อ๋อ โอ้ดีจัง
จะเห็นว่า plantation เนี่ย ก่อสร้างเสร็จแล้วนะฮะก็จะไปอยู่ที่
ที่รังสิตที่อาจารย์ว่าปะคะ
ไซพาร์คที่รังสิต แล้วก็ตัวนี้ในที่สุดผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยจะเป็น
อ๋อ
เซลล์ของเม็ดเลือดขาวของเขาเองอะ ที่ออกมาตัดต่อเรียบร้อยแล้วก็เอามารักษา จริงๆเทคนิคอันนี้มันเคยคิดมาก่อนแล้วในต่างประเทศ แต่ว่าโดยบริษัทยาข้ามชาติ
อืม
ซึ่ง มีราคาแพงมาก
อาจารย์กำลังจะพูดถึงครึ่งล้านเหรียญ
ใช่ครับประมาณ
ครึ่งล้านเหรียญนั่นหมายถึง15 ล้านบาทไทย
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้นแต่ว่า ถ้าเรามา develop เองเนี่ยเราจะสามารถทำได้ในราคาถูกลง เหลือแค่ประมาณ1ใน 5 คือลดไปประมาณ
3 ล้าน
80% อันนี้ก็เป็นที่
โอ้
The Economist เอาไปลง แล้วก็เชื่อว่าเมื่อผลิตออกมาเนี่ยจะมี demand จากภูมิภาคแถบเนี้ย ขึ้นมา ซึ่งจะทำให้การเข้าถึงการรักษาโรคที่แต่เดิมรักษาไม่ได้ แล้วพอรักษาได้ก็มีราคาแพงมาก คนเข้าไม่ถึงเนี่ย
เข้าไม่ถึง
ทำให้คนรักษาได้เข้าถึง รวมทั้งอาจจะสร้าง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น โดยการส่งออก
ใช่
ที่เราเรียกว่าเป็น living drugs เนี่ยได้ด้วยในอนาคต
เลย คือหลายท่านท่านผู้ชมทางบ้านคะหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ อาจารย์ปิยมิตรท่านเนี่ยนะคะเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เป็นห่วงเรื่องการเข้าถึงยาของพี่น้องคนไทยเนี่ยค่ะมาเป็นเวลาตลอดชั่วการเป็นหมอเลยใช่ไหมคะอาจารย์ต้องพูดอย่างนี้เลย
คือ ผมว่า
30 ป
คิดว่าหมีอทุกคีนก็ต้องการให้คนไข้เข้าถึงการรักษาได้เหมือนกันหมด
40 ป แต่อาจารย์จะห่วงเป็นพิเศษและอาจารย์จะพยายามหาวิธีหนทางและนี่ก็คืออีกอันหนึ่งที่แบบ
ฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของนักวิจัยของเราที่เขาทำ
ชื่นชมเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราเพียงแต่สนับสนุนให้พยายามให้มีการ spin off ออกไปในสตาร์ทอัพที่มันจะทำให้เกิดการได้ใช้จริงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่งที่เป็น cell therapy เหมือนกันเนี่ยก็จะเห็นว่า ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการเอาสเต็มเซลล์มาใช้ในการรักษาโรคต่างๆเยอะขึ้นแต่ว่าหลายส่วนเรายังไม่เข้าใจมันดีพอ
ค่ะ
หรือบางอย่างก็อาจจะเป็นการรักษาเชิง ไม่จริง คือหลอกลวงคนมีอยู่เยอะ แต่ว่ามันก็มีการเอาสเต็มเซลล์ที่มาทำเป็นอวัยวะเทียมขึ้นมาได้จริงในปัจจุบัน อย่างที่นักวิจัยเราทำอยู่เนี่ย ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยเราอาจจะได้มาจาก เจ้าตัวเองเนี่ยที่เป็นคนไข้เนี่ยโดยดูดออกมาจากไขกระดูก หรือดูดจากเซลล์ไขมัน เช่นเซลล์ไขมันที่หน้าท้องเนี่ยดูดออกมาเนี่ย ก็สามารถที่จะไปแยกเอาสเต็มเซลล์ออกมาได้
หืม
นะฮะ
คือไม่ต้องเก็บไว้ก่อน
เอาไม่เก็บ
ปัจจุบันก็สามารถมีวิธีในการกระบวนการอ๋อ
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับไม่ต้องเอามาตั้งแต่แรกเกิด
ไม่ต้องใช่ไหมคะอันนั้นอีก
ฮะฮะ
story หนึ่ง <laughs> ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นสเต็มเซลล์ที่สามารถจะมาทำเป็นอวัยวะเทียม ทีนี้อวัยวะเทียมเนี่ยถ้าดูสไลด์ถัดไปเนี่ย เราจะเห็นว่าแรกๆเนี่ยก็เป็นการ ใช้ 3D printing print เอา วัสดุเข้าไปทดแทน อย่างเช่นกะโหลกแหว่งไป ก็ print 3D printing ออกมา แต่พวกนั้นไม่มีชีวิต
อืม
แต่ถ้าเราจะทำให้มีชีวิตเนี่ยเราจะปริ้นแค่โครงของมัน ปริ้นแค่ scaffold
อือหือ
แล้วก็เอา mesenchymal stem cell เนี่ยใส่เข้าไป
ไปปลูกเซลล์
ในโพรงเหล่านั้น ฮะปริ้นเข้าไปเหมือนกัน แต่ว่าเอาพวก stem cell เนี่ยใส่เข้าไป แล้วมันก็จะสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเรามี scaffold ในการ ทำพวกกระดูก นักวิจัยของเราเนี่ยได้ลองทำการใช้ 3D printing print ส่วนของกระดูกที่ขาดหายไปเนี่ย แล้วก็เอา Mesenchymal stem cell เนี่ยใส่เข้าไปเพื่อให้มันกลายมาเป็นเซลล์ที่สร้างกระดูกจริง แล้วในที่สุดก็เกิดกระดูกเทียมขึ้น ซึ่งกระดูกเทียมเนี่ยสามารถทำได้ทั้งส่วนที่เป็นกระดูกแข็ง หรือส่วนที่เป็น cartilage นะฮะ
อืม
ก็จะเห็นว่ามันมีกระดูกบางคนที่แหว่งหายไปจากอุบัติเหตุ หรือว่าจากเนื้อร้ายบางอย่างที่ต้องตัดออกไป แล้วทำให้มันไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ามาหากันได้ วิวัฒนาการทางการวิจัยตอนนี้ก็คือสามารถสร้างโครงเทียม แล้วก็เอาสเต็มเซลล์ใส่เข้าไป แล้วให้มันสร้างกระดูกจริงขึ้นมา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอวัยวะเทียมที่มีชีวิต
ว้าว
แล้วก็เป็นกระดูกที่แข็งแรงได้
อาจารย์ครับปีปีหนึ่งนี่มีเคสแบบนี้เนี่ย incidence ต้องเกือบครึ่งล้านเชียวเหรอคะ
ครับ แต่ว่าอันนี้มันยังเป็นช่วงที่อยู่ในเฟสหนึ่งของการทดลองนะฮะ
โอ้ ค่ะ
คือเราทดลองสำเร็จในสัตว์ แล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มทดลองในคน
โอ
อยู่ในช่วง้นี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็คิดว่าในต่างประเทศเนี่ยก็มีหลายแห่งที่ปัจจุบันเนี่ยขายกระดูกละ
หืม
ขายกระดูกที่มีชีวิตโดยใช้สเต็มเซลล์ของเจ้าตัวเองเนี่ยมาทำ
คืออย่างนี้คืออันนี้เลย
ใช่ฮะแต่ว่าอาจจะเป็นคนละเทคนิค อย่างในสหรัฐอเมริกาที่เราเห็นมาเนี่ยเขาจะใช้โครงกระดูกวัว แล้วก็มาเหลาให้เป็น
ตามเฟรมตามหมูโอ้ค่ะ
ตามเฟรมที่ต้องการแล้วก็ใช้สเต็มเซลล์ของคนไข้เองเนี่ยใส่เข้าไป แต่ของเราเนี่ยจะเป็น scaffold ที่ปริ้นออกมาจาก 3D printing โดยใช้เป็นพวกโพลีคาร์บอเนตแทน ซึ่งไอ้โครงเหล่านี้มันจะสลายตัวไปหลัง 3 เดือน 6 เดือน แต่ว่าก็จะเหลือแต่โครงกระดูกจริงที่เกิดขึ้นใหม่
อาจารย์คะต้องเป็น specialist หรือผู้เชี่ยวชาญสาขาวิชาไหนคะถึงจะทำงานวิจัยพวกอย่างนี้ได้
ก็จริงๆนักวิจัยเนี่ยก็จะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญทางด้านสเต็มเซลล์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอย่างอันนี้ก็จะเป็น orthopedics
อืม
ผู้เรียกว่าเป็นศัลยแพทย์กระดูก
กระดูก อืมค่ะ
เข้ามาทำวิจัยร่วมกันนะฮะ
คือสหวิชาชีพเลย
ใช่ฮะ อย่างตอนนี้ที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เนี่ยเราก็ dedicate floor 1 floor เลยของตึกที่ทำวิจัยเนี่ยชั้น 7 เนี่ยจะเป็น plantation สำหรับการสร้างอวัยวะเทียมที่มีชีวิตเหล่านี้ก็เป็นงานวิจัยที่เราจะทำให้เป็น plantation ด้วย ซึ่งก็ได้รับเงินสนับสนุนจากบพข.ของรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะฮะ
อืม
เราก็หวังว่าอันนี้มันก็จะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะสร้างกระดูกเทียมออกไปขายได้ในอนาคต
ขายกระดูกขายกระดูก
ใช่ครับ แต่เป็นกระดูกที่มีชีวิตนะฮะไม่ใช่เป็นกระดูกตาย
อาจารย์คะอาจารย์ทำให้พวกเราว้าวอีกแล้วอะค่ะอันนี้มันไม่ได้ว้าวเบาๆนะคะต้องว้าวดังๆนะคะ
นี่ สไลด์ถัดไปเนี่ยถ้าเราดู phasing ของ โครงการเนี่ยมันก็คือตั้งการทำ research ใน lab เนี่ยให้สำเร็จ ตอนนี้เราทำ clean room สำหรับ manufacturing แล้วเราก็ต้องทำให้มันผ่านมาตรฐาน GMP ให้ได้ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องแสดงให้เห็นถึงการศึกษาในคนจำนวนเยอะจากการทำ
ค่ะ
clinical trials เนี่ย
ก็คือเฟสสอง
เฟส2เฟส
สามค่ะ
3จนกระทั่งเราสามารถขึ้นทะเบียนได้
ใช้เวลาอีกนานแค่ไหนคะอาจารย์
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลายส่วน เพราะว่าตอนนี้เราทำ clean room แล้ว เราต้องให้ได้ GMP standard ซึ่งการทำงานในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะทำงานร่วมกันกับอย.ของไทย
ค่ะ
ทางอย.
อ๋อ
เนี่ยก็จะส่งคนมาช่วยให้คำแนะนำ
จะได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็ถัดจากนั้นไปเนี่ยเราต้องไปดูว่า
ค่ะ
Service Platform เนี่ยเป็นยังไง ต้องไปมี Sales and Marketing ขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งถึงใน stage นั้นเนี่ยเราก็จะหา VC
เออ
เข้ามาจัดการในตอนท้ายๆ คือเราเรียกว่า TRL เนี่ยถ้ามันไปถึง TRL 6 ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเริ่มไปดึง
TRL คืออะไร
เราเรียกว่าเป็น readiness สำหรับ
Commercialize
commercialize
คือพร้อมที่จะออกสู่ตลาด
ครับ
นะคะค่ะ
ซึ่งจะมีอยู่ 9 level ด้วยกัน
โอ้
นะฮะ
โอเค10 ปีถึงไหมคะอาจารย์
ก็ ไม่น่าจะถึง 10 ปี เราเชื่อว่าน่าจะได้ภายใน 3-4 ปี
โอเคงั้นเพื่อทันค่ะเพราะ <laughs> เข้าสู่ผู้สูงอายุอาจารย์คะขอ ก้อนที่สองเลยค่ะดาวรุ่งอันที่สองของอาจารย์น่าสนใจจังเลย
ค่ะ อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่อง vaccine and biosimilar เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คนก็อาจจะทราบกันอยู่มากว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีการพยายามผลิตวัคซีนอยู่เยอะ แต่ผมอยากจะให้ดูตัวอย่างของบริษัทอันหนึ่ง ชื่อบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยนะฮะ ซึ่งก็มามีชื่อเสียงขึ้นมาโด่งดังมากตอนที่ เรามาทำ OEM
อืม
ให้กับวัคซีนของ AstraZeneca ซึ่งอันนี้ก็เป็นความสำเร็จนะฮะของแหล่งผลิตในเมืองไทยที่มีศักยภาพสูง
ค่ะ
แล้วสามารถได้ standard ของนานาชาติ
ค่ะ
เมื่อปัจจุบันผลิตวัคซีนออกไปกว่า 200 ล้านโดสละ
กระจายให้ทั่วโลก
ใช่ครับ แล้วก็คนในภูมิภาคแถบนี้ก็ได้ประโยชน์จากการผลิตอันนี้เยอะ
ค่ะ
แต่หลายคนไม่ทราบว่าจริงๆสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยตั้งมาตั้งแต่ 99 ปีก่อน หน้านี้แล้ว ไม่ได้ทำวัคซีนเลย ไม่เคยทำเลย แต่ว่าบริษัทเนี้ยทำ biosimilar
อืม
เรียกว่าตั้งกับ API เลย คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ไปเอาวัตถุดิบเชิงยามาจากที่อื่น แล้วมาใส่ขวดหรือมาตอกเม็ด
ตอนนั้นคือเทคโนโลยีผิว
ครับ แต่อันนี้เป็นเทคโนโลยีตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน คือตั้งแต่การเพาะเลี้ยงเซลล์
ๆคิดค้นยา
คิดค้นยาเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดค้นเอง แต่ว่าเราเป็นการ transfer เทคโนโลยี
อ๋อ
จากคิวบา แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยสยามไบโอไซเอนซ์ผลิต ยาที่มีคุณภาพสูง เช่น ยากระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง
อ๋อ
ที่เราเรียก erythropoietin เนี่ย มาหลายปีมากแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ผลิตGCSF ซึ่งเป็นยาที่ใช้ในการกระตุ้นการสร้างเม็ดโลหิตขาว หลายคนอาจจะพอทราบว่าเวลาคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังอย่างล้างไตอยู่เนี่ย เม็ดเลือดแดงจะไม่สร้างแต่ต้องฉีดยาอันนี้กระตุ้นให้สร้างเม็ดเลือดแดง
อ๋อก็คือตัวนี้
หรือคนได้ยามะเร็งแล้วเม็ดเลือดขาวตกเนี่ยก็ต้องใช้ยากระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว อันนี้เป็น งานที่ทำที่สยามไบโอไซเอนซ์มาหลายปีแล้วแล้วก็ขายอยู่ในเมืองไทย แต่พอเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเนี่ยก็ เมื่อมีความจำเป็นที่จะต้องได้ พูดง่ายวัคซีน
วัคซีน ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ย ตัวบริษัทก็ยังสามารถปรับตัว
ปรับลายผลิตอื
ที่ รายการผลิตเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นการผลิตวัคซีนแทน
มค่ะ เออ
แต่จริงๆในช่วงโควิด -19 เนี่ยบริษัทนี้ยังช่วยอีกหลายอย่าง อย่างเช่น การตรวจ RT-PCR ที่ทำกันทั่วประเทศเนี่ย ถ้าคุณเปิ้ลสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราเสียค่าตรวจคน
ค่ะ
3,000 กว่าบาท
ใช
แพง่มาก แล้ว
และนานด้วย
อยู่ๆก็ลดลงมาได้เหลือ 1,200 ที่ลดลงมาได้เนี่ยก็เพราะว่าสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยได้ผลิต
ค่ะ
reagent ในการ test RT-PCR เนี่ยขึ้นมาเอง ในโรงงาน แล้วก็ทางแลบไวรัสวิทยาของรามาธิบดีเนี่ยก็เป็นคนที่
จำได
ช่ว้ย รับรองคุณภาพเพื่อให้ขึ้นทะเบียนกับอย.ได้ ซึ่งงานวิจัยที่ทำก็จะแสดงให้เห็นว่า reagent อันนี้มีคุณภาพเนี่ย เทียบเท่ากับต่างประเทศเลย เพราะฉะนั้นต้นทุนในการทำ RT-PCR ของเราก็เลยลดลงจาก 1,500 เนี่ย ลงมาเหลือแค่ 300 บาท แล้วก็ทำให้ค่าทำ RT-PCR ในคนไทยเนี่ย ลดลงจาก 3,000 กว่าบาทเหลือแค่ 1,200 บาท
จำได้เลยค่ะวีตอนนั้นนี่จำได้เลยค่ะว่าแล้วสั้นลงด้วยเวลารออะค่ะสั้นลงคิวรอสั้นลงใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้อาจารย์คะ
ซึ่งบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยก็เป็นบริษัทในพระปรมาภิไธยของพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะครับ
เพราะ อืมนั่นสิคะ เป็นอะไรที่คนไทยแบบว่าซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงจริงๆเลยนะคะ
ครับทีนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยอย่างวัคซีนเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าไม่ใช่ว่าที่ไหนๆก็ทำได้
แล้ว ค่ะ
เพราะว่าทาง
อืม
AstraZeneca กับUniversity of Oxford เนี่ย ตอนที่เขาเลือกจะให้ ประเทศไหนทำเนี่ยเขาก็มาสำรวจหลายประเทศ
ต้องอืม
แต่เมื่อเขามาเห็นโรงงานของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ย เขาคิดว่าเป็นโรงงานที่มีศักยภาพสูง แล้วก็ภายใต้มาตรฐานที่สูงมาก
ค่ะ
เขาก็เลยเลือกที่เราแทนที่จะเลือกสิงคโปร์หรือไต้หวัน
ต้อง certify ใช่ไหมคะ
ฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตัว
ค่ะ
Plantation ของสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยได้เปลี่ยนจากการผลิต biosimilar เนี่ย มาเป็นการสร้างวัคซีนเนี่ย ภายในเวลาแค่ 7 เดือนครึ่ง
เก่งมากเลยค่ะเปลี่ยนเร็ว
แล้วก็ ภายใน 7 เดือนครึ่งเนี่ยได้รับการรับรองคุณภาพจาก 3 ทวีป ทั้งในยุโรปในออสเตรเลีย แล้วก็ในสหรัฐอเมริกา
อาจารย์คะเป็นอะไรที่ต้องว้าวดังๆและว้าว10 ครั้งเลยค่ะอาจารย์คะเสียดายมากเลยค่ะวันนี้เวลาเราเนี่ยหมดลงแล้วเดี๋ยวเราต้องต่ออีกทีในงวดหน้านะคะอาจารย์คะท่านผู้ชมทางบ้านคะเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกว่ามั่นใจมั่นคงเชื่อมั่นกับการวิจัยทางการแพทย์ของบ้านเรานะคะวันนี้คุณหมอไม่ใช่เป็นแค่คุณหมอรักษาโรคแล้วแต่ต้องเป็นคุณหมอเพื่องานวิจัยทางการแพทย์เพื่อความมั่นคงทางสุขภาพของพวกเราทุกคนค่ะวันนี้ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะเราสองคนนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร
หมดแล้ว
ศรีธราและดิฉันชญานันท์ เตียตการชัยต้องขอลาทุกท่านไปก่อนในวันนี้นะคะทุกท่านสามารถติดตามรับชมนะคะรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะเวลา 20:30 ถึง 21:00 นนะคะและติดตามชมย้อนหลังได้ทางโซเชียลมีเดียของสถานีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์